มาอีกแล้วนะครับ บ้านช่างภูอ่ะอู่ดีกว่า อู่อู่ช่างภู มาอัปเดตเจ้า หก เอช เอช เสร็จหรือยัง โอ้โห นี่ ตัดออกแล้ว สี่นิ้วติดนี่เลยเนี่ยพอดีเลยสามเอ้ย ไม่ใช่สี่ตัวติดนี่เลย ตัดเหลือสามครับ เอา อู้เสร็จแล้วมั้ง สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ คันนี้ ยัง รอช่างมาจูนอยู่ สวัสดีครับช่าง อยู่ไหม อยู่อ่ะ อู้ นี่ช่างภูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอัปเดตหนะครับ ถึงไหนแล้วนี่
เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว
ฮะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เฮ้ย คือไวแท้ เอ้มาวันนั้น มาวันนั้นนี่ยังเหลือท่ออินเตอร์ใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับท่ออินเตอร์ท่อ wastegate แล้วก็ท่อไอเสียให้มันเลย
โอ้ นี่เดินท่ออินเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ จิ้งจกร้องอีกแล้ว อันนี้มันใส่ได้พอดีเลย
ใช่ครับพอดีเลยครับ
พอดีเลย
มันเหลืออีก
เอช เอ็กซ์ ห้าสิบเนาะไม่ใช่สี่เนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่สี่ศูนย์
อุ้ย สีเพิ่งพ่นเหรอ นี่
มันโดนความร้อนไง
เอาเหรอ
ครับ
เอ้ย แสดงว่าสตาร์ทแล้วดิ
สตาร์ทแล้ว
อู้เดี๋ยวก่อนเด้อกัน
จูนเรียบร้อย
จูนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่ได้เห็นตอนจูนเสียดาย
นี่ไม่ต้องรีบ
นี่หมกอีก
จูนมั่ว
<laughs> จูนมั่ว มาดู ฝั่ง ไอ ดี หน่อย โอ้โห โอ้โห นี่มันสวยดีนะ ไอ ดี คู่เนาะ
ครับ
เออ เอาเราถ้าถ้าตัวที่ไม่มี ไอ ดี คู่เราสามารถเพิ่มเป็นอย่างนี้ได้ไหมช่าง เพิ่มเป็นท่อคู่ได้ไหม
อ่าต้องต้องซื้อต้องซื้อเขาเอเนี่ยฝาไอดีคู่มา
อ๋อตัวนี้นะ
ใช่ครับ
เอาเราสร้างเองได้ไหม
เราสั่งเองก็ยากอยู่ครับ
ยากอยู่เนาะ
ใช่ครับมันต้อง
แต่แต่สร้างได้อยู่เห็นพวกรถเกี่ยวมันสร้างอยู่
สร้างได้ครับ
เออ ของรถเกี่ยวพวก เจ โอ แปด อ่ะ มันมี
อ๋อมันมันจะเป็นคู่ไง เจ โอ แปด
อื
มันจะเป็นคู่มาคู่ร่วมกันนี่แล้วขามไปส่วนมากเลย
ม มันสวยดีนะ
ครับ
ท่อคู่เนาะ
อันนี้เราดีไซน์ใหม่
เออ อ๋อถ้าเขาถ้าเราซื้อฝานี่มามันเท่ากันไหม
เท่ากันนะพี่
เท่ากันเลยเนาะ
ใช่ครับเท่ากันเลย
มันเท่ดีว่ะ
อืม
นี่ถ้าใคร มี หก เอช อี เนาะ
ใช่ครับ
ใส่ตัวนี้คู่
ครับ
ดูดอากาศดีกว่าเดิมไหม หรือว่าหรือว่า
ผมว่าดีกว่าเดิมนะมันแยกสูบ
เหรอ
ใช่
อ๋อตัวนี้มันแยก
ใช่นี่สามนี่สาม
เป็น อันนี้สามอันนี้สามเลย
ใช่
เฮ้ยมันก็ดีกว่าเดิมดิ
ดีกว่าเดิมครับแยกสามเราเรามาตัดตรงนี้จากหนึ่งมาแยกสองเราไม่เราไม่เอามาอย่างนี้เราก็มาเข่าตรงนี้
อ๋อเฮ้ยอากาศมันก็เข้าดีกว่าเดิม
อืม ใช่ครับอากาศเท่ากัน
อืม
ปกติมันจะเข้ามาปุ๊บสูบแรกจะไอสูบหลังจะเข้าเราก็สูบหน้า
อ่ายังโอ้ย เปิดกรองเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเลย
อืมอ๋อเปลี่ยนกรองอีก
เอ่อชุดหลังครับชุดนี้ยังไว้ก่อน
อ๋อยังยัง
ครับ
อ๋อเฮ้ย เป็นไง ลองสตาร์ทได้เลยใช่ไหมนี่
ได้เลยครับ
ไป ไม่ต้องรีรอครับเดี๋ยวเราจะไปลองด้วยนะ อืม อ้าวสายพาน เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยนะ อ๋อเรามาฟังเสียงดูครับ เอาแบบโหดๆเลยช่าง นี่ โอเคช่าง อืม เราจะไปลองไหม
ไปเลยครับ
ไป
ไป เว้ยไม่วะ ไปเทป อีกแล้ว
มันต้อง test ที่
ไม่ต้องเทปเดี๋ยวใส่กล่อง
หรือให้เจ้าของรถ test ไหม
เจ้าของรถก็ได้เออผมจะได้นั่งดู
เนาะ เออ
เจ้าของรถเตรียมครับครับ
เพราะว่าเจ้าของรถนี่ต้อง อธิบายได้ว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไง ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ใส่กรองด้วยใส่กรองด้วย
ไม่ใส่เดี๋ยวงานงอก
อืม ดูงานครับ ถือว่าสุดมาก สุดอยู่ เขาว่าเครื่องตัวนี้เขาว่าเท่าไหร่นะสองร้อยหรือร้อยเก้าห้า
อ่าอันนี้ร้อยเก้าห้าพี่
ร้อยเก้าห้าเหรอ
ครับปั๊มมันเล็ก
โอ้ปั๊มเล็ก ร้อยเก้าห้า เห็นแต่ไอดีคู่อย่างนี้ ไม่ใช่สองร้อยสองร้อยสิบนะครับ เป็นร้อยเก้าห้าดูที่ปั๊ม ปั๊มเล็กปั๊มใหญ่ อ่าเดินท่อเป็นท่อสามนิ้วไหมช่าง
สามนิ้วออกสี่นิ้วครับ
สามนิ้วออกสี่
สามนิ้วสามนิ้วครึ่งแล้วออกสี่นิ้ว
เอฟ วี แซด เหรอ
ไปเจ้าของรถขึ้นเลยครับขับเลย ขับไปลองเลยอืม
มันต้องลองมันต้องลอง
ไปทางนารองไหมพี่ นี่อ้อมไปบ้านบ้านเจ้าของ นี่ถนนใหญ่ก็ได้พาไปรถไปสิ
เออพาไปซิ่งถนนใหญ่หน่อยสิ ไป เสียงเพราะดีนะ เสียง โอ้โคตรวีดเลย ไป เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันครับ ไปไหมยังโพ เจ้าของขับเองเลย คนอะไรครับกันนี้
ส่วนใหญ่ก็ขนมันขนข้าวโพดแปลงเจ้าเอ้ยไร่เจ้าของครับไม่ได้วิ่งงาน
อื ม อ๋อ โอ้เป็นไงครับ ออกตัวเป็นไง
ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ
อืมอันนี้มันเกียร์อะไร ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาครับ
อ๋อนี่เกียร์ธรรมดาใช่ไหม
ครับเดิมๆไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ แซด เอฟ ใช่ไหม อ๋อหกเกียร์ธรรมดา อืม โอ้ อืมเกียร์ธรรมดาโอ้มันต้องต่อด้ามเกียร์นี่ได้ใส่ง่ายหน่อย อืมเปิดจกสักหน่อยไหมฟังเสียงวีดสักหน่อยไหม อ๋อนี่เป็นหัวไทยเลยเนาะ
ใช่ครับหัวไทยเลยครับไม่ใช่หัวนอก
รถไทยเลยเนาะ อื ม ซื้ออันนี้ซื้อแบบ มือ ซื้อมือเข้ามาเหรอต่อมือ หรือว่าซื้อห้างเลย
ซื้อ อันนี้เป็นรถพ่อครับพ่อซื้อมา
รถพ่อ
ตั้งแต่ปีสี่สามครับ
โอ้ แหมโคตรหอนอ่ะ วิ่งโล่งกว่าเดิมไหม
อ่าโล่งกว่าเดิมครับ
อืม คือต้องยอมรับเลยว่าภายในคันนี้โคตรโคตรดีเลยครับ รักษารถได้ดีนะเนี่ยภายใน รถสี่สิบกว่าปีเอ้ยรถกี่ปีแล้วก็ไม่รู้นี่
ประมาณยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปี
เอามาวันที่ผมเกิดพอดี
อื
ออกรถวันนั้น
ม สภาพภายในนี่โอ้โห ดูอะ คือรักษารถได้โอเคมาก อันนี้เราต้องรูดไหมเนี่ย ไม่ต้องอ่ะ
รูดครับแต่ว่าบัตรผมอยู่
อ๋อ
ผมลืมเอามาไอ้บัตรสิบล้อครับ
เรือมา
เอามาแต่บัตรกระบะครับ
อ๋อ ว้า เห็นว่าที่บ้าน ทำกล้วยขายส่งตลาดไทย
ครับ
ว้า รายได้ดีไหม
ก็ถ้าเรามีที่ขายมีบริษัทมีตลาดรับซื้อมันก็มันก็ดี
อืม
ดีกว่าต้องไปเล่หาขายเอง้
โอ แถวเสริงสางนี่เขาทำอะไรหลักๆกันทำอะไรกัน
ปลูกมัน มันสำปะหลังครับ
มันสำปะหลัง
แล้วก็ข้าวโพดครับข้าวโพดอาหารสัตว์ครับ
ข้าวโพด ทำอาหารสัตว์
ครับ
แล้วก็กล้วย
ครับตอนนี้หลักๆกล้วยครับกล้วยหอมทองครับ
กล้วย กล้วยหอมทอง
ครับ
โอ้ แต่แถวเชิงสางเขา ทำสวนเยอะครับพวกนี้ข้าวโพดเยอะ โอ้ อันนี้รถขนอะไรมานี่แบบนี้
ไม่แน่ใจ
มา เรามาลองทางเรียบๆกันหน่อย ปกติไม่เคยมา ปกติลองเนี่ยฝั่งโน้นครับ เหมือนรอบช้าเลยกันนี่
ขับเฟืองช้าครับ
อืม น่าจะเฟืองช้านะ อืม โอ้แต่หกไหลอยู่
ครับ
เนี่ย หกไหลอยู่นะ เป็นไงครับความรู้สึกดีกว่าเดิมไหม
ก็ดีกว่าเดิมครับแต่ว่าเป็นเฟืองช้ามันก็
ดีกว่าเดิมอยู่
อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ถามว่าดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมอยู่
ครับ
โอ้ แหมหอนดีที่ แข่งรถตู้เว้ย เออแต่ผ่อนหอนผ่อนหอนเลยครับเนี่ย น่าจะตีกรวยเลทครับคันนี้ อ่ะกลับ โอ้แต่เสียงนี่โคตรวีดทั้งวีดทั้งหอนเลยครับ อ๋อเจอแซงไปสองคันแล้วครับ ไอ้พวกนี้มันเครื่องอะไรวะเนี่ย นครชัยแอร์ โอ้ต้องเปลี่ยนเฟืองใหม่แล้วมั้งเนี่ย
ครับ ถ้าอยากให้วิ่งไล่ก็ต้องเปลี่ยนเฟืองครับ
เออ
ต้องไล่ทำ
ใช่นี่เฟืองช้าไป เครื่องเหลือ เนี่ยเครื่องเหลือ น่าจะเฟืองช้าครับเหยียบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ รอบเครื่องเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบห้าครับ
สองพันห้า
ครับสองห้า
เอาแล้วครับมาถึงอูแล้วครับ ต้องยกดูหัวยกดูเครื่องก่อนนะ ท่อ กำลังประกอบอยู่เลยครับ เลด ปลายตรงก็มีครับปลายหะก็มี ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่
รุ่นนี้มันลงแล้ว